42,990 CPU ตัวนี้ AMD RYZEN 5 5600X ได้รับรางวัลจาก Tom Hardware ในปี 2021 ว่ามันเป็น CPU ที่เล่นเกมได้คุ้มที่สุดดีที่สุด การ์ดจอจะเป็น RTX ตรงนี้นะ 3080 Gaming Z Trio ของแถมมีอะไรบ้าง เมาส์ตัวนี้ Logitech G502 Hero ของแถมนี่พันกว่าบาทนะเนี่ย1,500เนี่ยคือให้ไปเลยนะครับ แล้วก็เสื้อแถม 2 ตัวนะ เสื้อ iHAVECPU ปกติกับเสื้อ iHAVECPU X AMD ตัวนี้แถมไปด้วย แล้วก็เกมนะครับ Uncharted ด้วยนะครับเนาะ System เนี้ยรองรับ 4K แน่นอน เดี๋ยวเราจะ test ดูฮะ นี่ฮะ Call of Duty Warzone 2.0 ฮะ ปรับสุดทั้งหมดที่ 4K Quality Preset เป็น Ultra ครับ ปรับทุกอย่างเป็น High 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 ทั้งหมดฮะ DLSS เป็น Balance ครับ 113 เฟรม นี่คือ 4K นะ 4K นะครับ นี่คือ 4K นี่คือใครอยากเล่น 4K ที่ 100 เฟรมเนี่ยนะ System นี้ก็จบละสำหรับ Warzone 2.0 นะครับ สำหรับ Warzone 2.0 ผมว่า 100 เฟรมได้ที่ 4K นะครับ ต่อไป FiveM ครับ ประเทศ Familiar City นะท่านผู้ชมฮะ 3840คูณ2160 FAA เป็น on MSA เป็น X2 นะครับ ปรับสุดเหมือนเดิมนะครับ คนเล่นอยู่ในเมืองกี่คนครับ มองไม่เห็น 547 คนครับ นี่ 140 เฟรมนะ แรมการ์ดจอกิน9กิกครับ แรมเครื่องกิน 13 frame rate 130 เฟรมที่ 4K 60 70 80 60 70 80 เฟรมตรงนี้ ผมว่าคนเยอะๆมันเราสามารถยืนที่ 70 เฟรมได้นะ Cyberpunk 2077 2K นะครับ กราฟิกเป็น High ครับ DLSS Balance ฮะ จะเป็นการปรับสุดทั้งหมด หนักขวาสุดที่ 2K ครับ โอ้โห นี่เปิด ray ได้น่ากลัวมากครับ CPU 80% 83 องศา แล้วก็แรมกิน 10 กิก แรมการ์ดจอกิน 7 การ์ดจอร้อน 67 องศา 96% frame rate รีดออกมา 83 เฟรมที่ 2K ปรับแบบ โอ้โห จะสุดอยู่แล้วอะคำถามคือว่าถ้า 4K จะลองดูฮะ แต่ถ้าปรับสดนะ เราอาจจะต้องปิด ray บางก้อน ปิด ray เปิด ray ใหญ่แค่อันเดียว นี่คือ 4K แล้วนะครับ 55 60 เฟรม Cyberpunk 2077 กับเครื่องนี้ 42990 5600X ก็ถือว่าโอเค ไม่แย่ฮะ Spider-Man จะเป็นยังไงฮะ 4K นะ Very High นะครับ Ray Tracing Very High ครับแต่นี่ 4K นะภาพอย่างกับ 2 แบบเขาเรียกเฟรมอย่างกับ 2K อ่ะนะนี่ DLSS Balance นะ 70 กว่าเฟรมนะครับ 70 80 เฟรมที่ 4K นะครับ Ray Tracing ตรงนี้คมกริบเลยนะ ข้างหลังนี่เห็นไหมฮะ เห็นถังน้ำเห็นเสาไหมฮะ เสาสามเหลี่ยมแล้วก็ถังน้ำเนาะถ้าปิด Ray Tracing ครับ ปิด Ray ปุ๊บ เฟรมโดดไหมโดดครับ รออะไรครับ เป็นร้อยเลยฮะ เห็นไหมก็เป็น100เฟรมเหมือนกันบางช่วงบางตอนนะครับ นี่คือการปิด ray ครับ ดังนั้น test ดูหมดเลยเอาต่อไปครับ Forza Horizon 5 ครับท่านผู้ชมฮะ 4K Extreme 94 นะครับ 96 นี่คือ Forza Horizon 5 ครับ 4K Extreme ก็ประมาณ 100 เฟรมนะครับ ประมาณ 100 เฟรมที่ 4K Extreme ต่อไป Overwatch 2 ฮะ 4K ปรับสุดแล้วกันนะครับ เป็น 4K Epic ก่อนแล้วกัน 214 เฟรม ถ้าจังหวะไฟเท่าไหร่อ่ะ นี่บวกออกมานี่ 220 ครับ Defense ฮะ เห็นปะก็ประมาณเนี้ย190 100 กว่าเฟรมนี่ทุกที่ 4K Epic ปรับสุดนะ God of War Graphic Ultra นะครับ God of War Graphic Ultra Display ตัวนี้เป็น 4K ครับ DLSS Balance ครับ ประมาณ 100 เฟรม 95 เฟรม ถ้าเปิด DLSS นะครับ เปิดไปเถอะ มันไม่ได้เห็นผลอะไร สมมติอะเห็นไหมสมมติ100 100กว่าเฟรมเนี่ยอุ้ยชิบหาย 94 เฟรม เห็นปะ Red Dead Redemption 2 อะ 4K อันโอ้โห Ultra ทั้งหมดเลยฮะ DLSS Balance ครับ อันเนี้ย 4K นะ ดูภาพดิ 4K นะ 4K Ultra นะ DLSS Balance นะ มีให้เห็นนะ 80 เฟรมดูสภาพ อ่ะ ต่อไป Ark ตอนกลางวันฮะ 4K High หมดครับ 94 เฟรมนะครับ 98 95 100 เฟรมนั่นแหละ ถ้าเป็น 4K High นะครับ 4K High ประมาณ 80 เฟรม 90 เฟรมตรงนี้ดังนั้นผล test ผมมองว่าครบแล้วนะวันนี้เนาะประมาณนี้ครับทุกคนฮะ CPU ตัวนี้ AMD RYZEN 5 5600X 6 Core 2 Thread Turbo 4.6 แล้วก็ cache เนี่ย 35 เมก Motherboard ครับ จะเป็น Gigabyte B550M DH3S จะเป็นชิปเซ็ต B550 คือรองรับ PCIe 4.0 อยู่ละ รองรับ 5,000 ซีรีส์ภาคจ่ายไฟ 8 เฟส Gigabit LAN ตรงนี้ M.2 2 ช่องนะครับ แรมจาก Kingston Fury ตัวนี้8 กิก 2 แถวเป็น 16 กิก Dual Channel Bus Speed 3,200 MHz Dual Channel จาก Kingston Fury ตรงนี้ การ์ดจอจะเป็น MSI Gaming Z Trio GeForce RTX 3080 RAM 10 กิกนะครับ RAM 10 กิกนะครับ มี DLSS มี Ray Tracing ตอนนี้ RAM 10 กิก Power Supply จะเป็น MSI ครับ A850 GF ครับ 850 วัตต์ 80 plus Go ประกัน 10 ปี ถอดสายได้หมดทุกเส้น Storage นั้น WD Black SN 770 ครับ ความจุ 500 กิก Read 5,000 เมกดังนั้นตรงนี้ครบทั้งหมดของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็มเคสเนี่ยเป็น Antec NX 292 นี่เปลี่ยนได้นะ เคสเป็นอย่างนี้นะ ถ้าคุณมองว่ามันไม่สวยนะคุณเปลี่ยนได้ Ryzen 5 5600X Vermeer 7 นาโนเมตร Socket เป็น AM4 ฮะ Turbo สูงสุด 4.6 ครับ 6 Core 12 Thread Cache 32 เมก Mainboard เป็น Gigabyte B50M DS3H ครับ Memory 16 GB DDR4 bus 3,200 MHz ครับ RAM เป็นของ Kingston ชิป Kingston นั่นเอง การ์ดจอเป็นของ MSI GeForce RTX 3080 ครับ RAM 10 GB DDR6X จาก Micron 320 บิตตัวนี้นะครับฝากคืนนี้ไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครั้งหน้า เจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ